สวัสดีค่ะ เรานะคะบริษัท BK Trade Hub นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่งาน METALEX THAILAND นะคะ ที่ BITEC BANGN นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าบริษัทของเราเอาอะไรมาขายบ้าง ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมีเครื่องนาโนค่ะ เป็นนาโนบับเบิ้ลนะคะ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพนะคะของน้ำหล่อเย็นนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่ว่าบริษัทลูกค้าใช้ในส่วนของน้ำมันผสมน้ำหรือน้ำมันและประสิทธิภาพก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ ช่วยทำอะไรได้บ้างอย่างแรกเลยค่ะ ระบายความร้อนของน้ำมันหล่อเย็นนะคะ ช่วยทำให้เครื่องจักรของเราอะค่ะ ระบายความร้อนได้ดีนะคะ ในเรื่องของรอบการทำงานก็จะเพิ่มมากขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ อีกอย่างค่ะจะช่วยล้างในส่วนของหัวตัดของเครื่องจักรของเราด้วย การขึ้นรูปอะค่ะ ได้ชัดเจนเฉียบคมมากขึ้นนะคะ โดยไม่ต้องไปไปเจียระไนเพิ่ม
ในงานนะคะก็จะ มีเครื่องจักรมากมายโดยเฉพาะเครื่อง
Okay, let's go.
CNC นวัตกรรมนาโนของเราช่วยให้ตัดชิ้นงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ประหยัดเวลาประหยัดงบประมาณ ลดความร้อนประหยัดน้ำมันหล่อเย็น เศษโลหะและสิ่งสกปรกถูกล้างออกง่ายขึ้น ลดความเสี่ยงการเสียหายของปั๊มน้ำด้วยค่ะ
เห็นไหมล่ะคะทุกคนว่าเครื่องนาโนของเรามีประสิทธิภาพมากแค่ไหน ตัวนี้นะคะ บริษัท บี เค ของเราก็เป็นคนนำเข้าเข้ามาเอง หากลูกค้าสนใจนะคะ ก็ติดต่อด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ